หวยออกนะครับวันนี้เราก็มา FC ก็ทักทายหลายท่านนะครับ ก็อยากให้มาสรุปให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเวลาที่9โมงกว่าๆเนาะเกือบจะ10โมงนะครับ วันนี้เราก็ จะมาร่วมพูดคุยนะครับในสำนักต่างๆนะครับก่อนอื่นนะครับ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปแนวทางตัวเลขนะครับ ในสำนักต่างๆนะครับ วันนี้ นะครับเดี๋ยว FC ท่านใดก็บางท่านนะครับ ก็ โทรมาถามว่าของอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ยังไงนะ ได้แนวทางตัวไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปให้ดูนะครับ ก็บอกให้ ดูตามที่ช่อง ในช่องเลยนะครับ แต่บางท่านก็อยากให้สรุปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาร่วมสรุปกันนะครับ หลายสำนักนะครับ วันนี้เรามีเยอะนะครับ วันนี้เรา อยู่กันคนเดียวนะครับ วันนี้ก็อาจจะสลับกล้องหน้ากล้องหลังบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอ FC เข้ามารับชมกันแป๊บหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังทันอยู่นะครับ ยังเพิ่งจะ10 โมงนะครับ9โมง52 นาทีนะครับ ช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็มีหลายสำนักนะครับที่ FC หลาย ๆ ท่านที่อยากรู้นะครับ วันนี้เราก็มาสรุปนะครับ เป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับผม FC บางทีก็โทรมานะครับ ของอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์ได้ตัวไหนยังไงยังไงนะครับ ก็บอกให้ไปดูที่ช่องนะครับ บางท่านก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เราก็จะมาสรุปให้วันนี้เช้านี้เลยนะครับ วันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ มาร่วมพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอ FC เข้ามา แป๊บหนึ่งนะครับผม FC ที่เข้ามาแล้วนะครับอยู่ นะครับ อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ ชัดไหมนะครับ สัญญาณเสียงสัญญาณภาพนะครับ ก็ ร่วม พูดคุยนะครับ ทาง Messenger นะครับ ส่งข้อความมาก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปแนวทางตัวเลขกันนะครับ วันนี้ต้นทันนะครับ สลากกินแบ่งยังไม่หมดนะครับ <coughs> เรายังทันอยู่นะครับ วันนี้เราก็มาร่วมพูดคุยกันนะครับ สรุปแนวทางตัวเลขนะครับ FC ก็ทักทายกันมาเยอะนะครับ บอกว่าอาจารย์ได้ตัวไหนนะครับ ของอาจารย์คนนี้ อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์ได้ตัวไหนนะครับ ก็อยากให้ผมสรุปนะครับ ก็อยากสรุปให้ดูนะครับร่วมพูดคุยกันทักทายกันมาได้นะครับ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ยังไงก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แน่นอนนะครับ1,000,000%นะครับ <coughs> FC ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่สัญญาณชัดเจนไหมนะครับก็ร่วมพูดคุยกันมาได้นะครับ นี่นะครับเรามีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมสรุปกันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกแนวทางกันนะครับ สวัสดีครับนะครับพี่โอนะครับ อะไรพี่โต้เองครับอ๋อพี่โต้นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาบอกแนวทางนะครับแนวทางของ สำนักต่างๆนะครับวันนี้ เราก็มาสรุปให้เลยนะครับติดตาม FC ติดตามของอาจารย์ท่านใดนะครับก็ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ตามได้เลยนะครับผม อาจารย์ท่านแรกนะครับที่เราจะมานำเสนอนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับนี่แนวทางของพ่อกลิ้งนะครับผม แนวทางพ่อกลิ้งนะครับ พ่อกลิ้งนี่ก็เข้าตลอดนะครับชุดที่แล้วนี่เข้า3ตัวตรงนะครับแกได้489นะครับแต่มันออกน่าจะออก894นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้นะครับเรามีอยู่คนเดียวนะครับผมนี่ นะครับ ชัดไหมนะ นี่นะครับ พ่อกลิ้งหวยคำนวณนะครับนี่นะครับ ชุดที่แล้วเข้า3ตัวตรงนะครับ นี่นะครับแคปได้แคปเลยนะครับผม เป็นการสรุป ม้วนเดียวจบนะครับหรือว่า FC ท่านใดที่ต้องการที่ อยากรู้แนวทางของใครก็ทักทายกันมาได้ นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับแนวทางของพ่อกลิ้งนะครับผม นี่นะครับจบไปหนึ่งท่านนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ปิด เปิดแอร์นิดหนึ่งครับร้อน นี่นะครับของพ่อกลิ้งก็จบไปแล้วนะครับนี่ของพ่อกลิ้งเนาะ มาท่านต่อไปนะครับ นี่นะครับคุณ ตาเอี่ยมหมอเอี่ยมตาทิพย์นะครับ หมอเอี่ยมตาทิพย์นี่ก็ ชุดที่แล้วก็ให้เข้า54นะครับผม54นี่ เข้า54นะครับ ท่านเป็นหมอ คือรับดูดวงทุกอย่างนะครับแต่แกท่าน ตาบอดนะครับอาจารย์เอี่ยม เดี๋ยวเราจะให้ชมของ หมอเอี่ยมตาทิพย์นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดที่แล้วให้เข้า54นะครับผม54นะครับ Facebook ช่องทางที่ติดต่อตะเอี่ยมก็ เบอร์โทรด้านล่างนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Facebook ของตะเอี่ยมด้วยนะครับเอี่ยมเล่าเรื่องนะครับ ช่อง YouTube นะครับเอี่ยมเล่าเรื่องนะครับ นี่นะครับชุดที่แล้วตะเอี่ยมให้54เข้าตรงๆนะครับผม นี่นะครับ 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 เสร็จไป2อาจารย์แล้วนะครับเอา ก็สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมนะครับผมนี่นะครับ วันนี้เราก็จะทำ สรุปแนวทางตัวเลขนะครับกันไปเรื่อยๆร่วมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับอยากได้แนวทางของ ท่านใดก็ทักทายกันมาได้นะครับร่วมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้เราจะมาสรุปนะครับช่วงนี้ก็ยังทันอยู่นะครับผม ช่วงทันอยู่นะครับเราก็สรุปกันไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ฉลามขาวนะครับผม956นี่สวยไหมครับ956ทะเบียนรถกระบะผมนี่ก็965นะครับ 965นะครับสวยมากนะครับ อันนี้คุณแม่แดงนะครับนี่ แนวทางของคุณแม่แดงนะครับนี่เดี๋ยวเราจะให้ดู แม่แดงนี่ร่างทรงตะปูนะครับผมที่ทำพิธีกันไปนะครับผม นี่นะครับ ตะปูที่นี่ก็คือมีคุณแม่แดงนี่แหละครับนี่นะครับ จะเป็นร่างทรงแล้วก็สื่อนะครับพ่อปู่นะครับ แล้วก็ ทำพิธีเมื่อไหร่เนี่ยจะถูกตลอดนะครับถูกแล้วเราก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผิดนะครับ ปีหนึ่งก็ถูกประมาณ 5-6 งวดนะครับ7 งวด 8 งวดนะครับเนี่ยปีนี้เราเริ่มเข้าทรงเนี่ยครับได้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แม่แดงนี่ก็แม่นนะครับ เลขทูบนะครับได้019นะครับ เลขทูบตรงกับเลข ทรงนะครับพ่อปู่เขียนให้นะครับ แล้วก็85พ่อปู่เขียนให้นะครับ บ้านเลขที่นะครับอยู่ด้านหลังนะครับที่ว่า109นะครับตรงอะไรขนาดนั้นนะครับตรงกันจริงๆนะครับ920นี่ก็คือ พ่อปู่นะครับเข้ามาสะกิดบอกนะครับ920ก็ฝากไว้ให้ FC ดูด้วยนะครับที่คุยกับ คุณแม่แดงวันนั้นนะครับคุณแม่แดงร่างทรงนะครับร่างทรงตะปูนะครับ นี่นะครับ FC ท่านใดอยากแคปเลยนะครับผม เรานำมานะครับ อาจารย์ที่เข้าตลอดนะครับ ที่เข้าตลอดเข้าเรื่อยๆเนาะ นี่ นะครับ อันนี้แม่แดงร่างทรงนะครับ แต่ตัวเลขนี่ก็ใกล้เคียงกันหมดนะครับ ใกล้เคียงกันหมดนะครับ ของพ่อกลิ้งนี่ก็019 109อยู่นี่แหละ แล้วอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นี่ก็ให้8กับ4นะครับ อันนี้ก็8กับ5นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แม่แดงร่างทรงนะครับ เราจะกลับกล้องไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะร่วมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เป็นอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นะครับ นี่อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์ให้มานะครับ อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นี่ก็เป็น ถ้าเป็นในหนังนี่ก็เป็นพระเอกของช่องผมเลยนะครับ FC ก็ทักทายกันมาเยอะนะครับ แนวทางตัวเลข2ปี4เดือนนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษา2ปีกับอีก3เดือนกว่านะครับ หลุดครั้งเดียวนะครับ หลุดมีหลุดบ้างนะครับ นี่นะครับแกให้มาแล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับ พระเอกของช่องเราเลยนะครับ <laughs> FC ก็ทักทายกันมาเยอะนะครับ อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นี่ได้ตัวไหนเนาะวะ FC ก็โทรมานะครับ จะขอเบอร์โทรบ้างนะครับ จะขอสูตรบ้างนะครับ นี่นะครับ อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์บอกฟันธง4กับ8นะครับ วันนี้4กับ8หลักหน่วยเน้นล่างนะครับ แต่ก็ทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละ แต่อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์บอกเน้นล่าง4กับ8นะครับ เน้นล่าง4กับ8นะครับ นี่ การันตีจากFC นะครับ2ปีกับอีก4เดือนหรือเปล่านะครับ ผิดงวดเดียว เข้าตลอดนะครับ หลักของแกเนี่ยเข้าตลอดนะครับ เราไปสัมภาษณ์อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์ งวดแรกเนาะก็เข้าเลยนะครับ เมื่อสักเดือน2เดือนที่แล้วนะครับ นี่นะครับ งวด16มีนา68นะครับ แต่แกก็จะเน้นมาช่วงนี้นะครับ64 28เนี่ยครับ ไม่ต้องกลับนะครับ เลขอาจารย์ตัวแนวทางตัวเลขอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นี่ไม่ต้องกลับนะครับ ถ้า FC ท่านใดที่ชอบเนี่ย เน้นล่าง10414นะครับ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ นี่ ให้ดูว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์เขาก็เน้นให้นะครับ3 4 6 4 8 4 4 8 ด้วยนะครับ เพราะว่ามันทั้งบนทั้งล่างเนาะ38 68 28นะครับ ที่อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์เขาให้มานะครับ8กับ4นะครับ เน้นล่างหลักหน่วยนะครับ FC ท่านใดที่มีหลัก10ดีๆเด็ดๆนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับผม นี่นะครับ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะครับผมวันที่16มีนา68นะครับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ วันนี้นั่งอยู่ในห้องคนเดียวนะครับ ก็มาไลฟ์สดให้ FC นะครับ สวัสดีนะครับ พี่ฉลามขาวนะครับ พี่กิตพรกลิ่นอ่อนนะครับ294นะครับโอ้294ก็สวยนะครับ พี่รัตดาวันนะครับ ทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่รัตดานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องชัยนางรองพารวยนะครับเราก็จะร่วมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 นะครับ วันนี้รวยนะครับ ขอให้ FC รวยๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ FC ท่านใดที่ อยู่จังหวัดใดนะครับ อยู่ที่ไหนอำเภออะไรนะครับ หนาวไหมนะครับ ก็ร่วมพูดคุยชัดเจนไหมครับ สัญญาณยังไงก็ร่วมพูดคุยกันมาได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตะปูที่เข้าทรงนะครับในนี้ ลายมือพ่อปู่เขียนให้เลยนะครับตะปูเขียนให้เดี๋ยวเราจะให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเยอะนะครับ หลายสำนักนะครับนี่ นะครับ ตะปูชุมแสงนะครับที่คุณแม่แดงนะครับได้เข้า เลี้ยงนะครับทำพิธีกันไปนะครับ เมื่อวัน น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ นะครับ อันนี้ลายมือที่ พ่อปู่เขียนให้เลยนะครับ เลี้ยงตะปูเมื่อไรไม่เคยพลาดนะครับ แต่สวยนะครับ0109เนี่ยผมชอบนะครับ85ก็สวยนะครับ นี่นะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับนี่เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น มันจะไฮไลท์นะครับของช่องเหมือนกันนะครับนานๆเขาจะให้ทีนะครับ อันนี้ก็ให้มาก็ถูกตลอดนะครับ อันนี้เป็นหวยล็อกชัยนางรองนะครับ ผมนี่งวดนี้เขาให้มาแล้วนะครับ นี่นะครับงวดที่แล้วไม่ให้มานะครับ เราก็โทรไปถามแล้วนะครับ นี่ เขาให้มาแค่นี้นะครับ ผม นี่ แนวทางหวยล็อกชัยนางรองนะครับ นี่ เข้าตลอดเหมือนกันนะครับ แต่ให้มาแค่2ตัวนะครับ อาจจะประมาณ 4 5 6 7 8 9 10 10 ประตูนะครับนี่ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับนี่ เป็นแนวทางจากวงในนะครับ ที่เขาให้มานะครับตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามชัยนางรองพารวยด้วยนะครับผม นี่เราก็มาร่วมพูดคุยกันในวันหวยออกนะครับผม นี่ ยังไงก็ยังทันนะครับ ยังไม่เที่ยงเนาะ ยังเพิ่ง4 โมงอยู่เลยนะครับนี่แคปได้แคปเลยนะครับ FC ที่ นี่ก็แคปไว้เลยนะครับ สวัสดีทั้ง75ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนี่ แล้วก็ไลฟ์สดกันในห้องนะครับอาจจะด้านนอกอาจจะมีเสียงเพลงบ้างก็กลัวติดลิขสิทธิ์เนาะเราก็เข้ามาในห้องนะครับ บรรยากาศ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอให้ FC รวยๆกันนะครับวันนี้ นะครับเป็นวันหวยออกนะครับ ก็ร่วมพูดคุยทักทายนะครับ สวัสดีพี่ชุติการนะครับเมฆประดับนะครับซื้อ664นะครับก็สวยเหมือนกันนะครับ64นะครับ ชุดที่แล้วออก54น่าจะออก64นะครับ664มีไหมนะครับ64นี่นะครับ64ก็เมื่อกี้นี่นะครับ64ของพี่ชุติการนะครับ นี่นะครับ64ของหวยล็อกชัยนางรองก็มีนะครับผม นี่นะครับ64นะครับนี่ หวยล็อกชัยนางรองก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นของอาจารย์ชิดนะครับนี่อาจารย์ชิดก็ได้โทรคุยกันนะครับนี่แกให้ไม่เยอะนะครับ <coughs> แกก็ให้ไม่เยอะนะครับนี่อาจารย์ชิดนี่ก็ ตัวนี้เลยนะครับ อาจารย์ชิดก็ให้93กับ63นะครับอาจารย์ชิดงวดที่แล้วนี่ก็ถูกนะครับ54นะครับ ให้54แกให้ไม่เยอะนะครับอาจารย์ชิดเนาะอันนี้ <coughs> อาจารย์ชิดเนาะนี่93กับ6 93กับ63นะครับเพราะว่าแกบอกว่า9กับ6นี่ตัวเดียวกันนะครับแกก็เลยให้6 63กับ693นะครับนี่ เน้นๆเลยนะครับ อาจารย์ชิดนี่ก็ถูกบ่อยนะครับ นี่นะครับ FC แคปได้แคปเลยนะครับผม นี่อาจารย์ชิดนะครับ อาจารย์ชิดนะครับ นี่ต่อไปเราก็เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์เสรีนะครับ อาจารย์เสรีนี่ก็ ชุดที่แล้วนี่ก็อาจารย์เสรีนี่ให้ถูกนะครับชุด1 2 3นี่ก็เป็น แกก็ถูกนะครับอะไร1 3 2 2อะไรนี่แหละนะครับแกก็ให้ถูกนะครับ สวัสดีทั้ง88ท่านนะครับนี่อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับชัยนางรองพารวยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วเราก็มาแจกแนวทางกันนะครับนี่อาจารย์เสรีนะครับให้เม็ดเดียวนะครับ98นะครับนี่นะครับ428 18นะครับผม 28 18 44นะครับ ตัวเน้นก็คือ98นะครับ98นี่ผมว่าสวยนะครับ498นี่ ที่ชุดที่แล้วมันออก498เนาะ อาจารย์เสรีชุดที่แล้วก็ถูกนะครับ54เหมือนกันนะครับ เราเน้นนะครับอาจารย์ที่ให้แนวทางเรามาถูกๆนะครับถูกบ่อยนะครับเรา FC ก็มาดูเนาะว่า สรุปว่า มันจะซ้ำกันตัวไหนนะครับ ตัวเลขซ้ำๆนะครับมันจะถูกนะครับ หลายสำนักนี่ผมว่าวันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ถูกแน่นอนนะครับ นี่อาจารย์เสรีเขียนให้เองนะครับเม็ดเดียวนะครับ98นะครับ อาจารย์เสรีนี่ให้แม่นมากนะครับโทรถามที่ไรนี่ก็ให้ ชุดนี้เนี่ยแกมาเองนะครับนี่ลายเซ็นของแกนะครับ แกมาเราก็ได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ขอเป็นแนวทางแกก็จดให้เรานะครับแต่แกก็ เนาะไม่กล้าออกสื่อออกกล้องนะครับออกทางช่อง YouTube เนาะแกก็ให้เป็น แนวทางนะครับนี่นะครับ ของอาจารย์เสรีนะครับ ต่อมานะครับเป็นของ แม่น้ำรินเนาะแม่น้ำรินนี่ก็แม่น้ำรินนี่ถูกตลอดจริงๆนะครับอันนี้นี่นะครับ แม่น้ำรินอันนี้ก็แม่น้ำรินนี่ก็จดให้นะครับ แม่น้ำรินนี่ก็เดี๋ยวเรากลับกล้องก่อนนะครับ แม่น้ำรินนี่ก็คือนี่นะครับ706958 58นี่ก็ตรงกับ อาจารย์กิ้งครับพ่อกิ้งแล้วก็ หวยตะปูที่ทรงนะครับนี่ แม่น้ำรินนี่ อันนี้ลายมือแม่น้ำรินเองนะครับผม เขาจดให้เราก็เอามานำเสนอแบบนี้เลยนะครับ แม่น้ำรินนี่แม่นนะครับ เราพยายามนำเสนอนะครับ กับอาจารย์สำนักที่ถูกบ่อยนะครับแล้วก็ไม่เยอะครับไม่กี่ตัว นะครับ นี่นะครับ ให้ไม่เยอะไม่กี่ตัวนะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้เมคขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็ ทำกัน เราก็หาแนวทางมาให้ FC นะครับสวัสดีทั้ง98ท่านนะครับ669ด้วย 669ก็สวยครับ นะครับวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับวันนี้เราก็ มา สรุปแนวทางตัวเลขนะครับให้ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับรับชมรับฟังทางช่องเนาะ ได้ เป็นแนวทางนะครับตอนนี้ก็ยัง 10 โมง 10 โมง 15 20 นาทีอยู่เลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับร่วมทักทายกันมาได้นะครับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมและยังไม่ทันนะครับแนวทางตัวเลขท่านใดนะครับนี่ งวดนี้เราก็นี่นะครับไปหาแนวทางมาให้เยอะนะครับ10น่าจะเป็น10อาจารย์นะครับ อยากชมของอาจารย์ท่านใดที่ FC ชอบนะครับแล้วก็ร่วมทักทายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลิ้งอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ เป็นพระเอกของช่องนะครับของเข้าตลอดนะครับหวยล็อกชัยนางรองนี่นานๆก็เข้า เขาจะให้มาทีนะครับเข้าตลอดนะครับผม นี่นะครับ นี่เราจะร่วมพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นะครับนี่ อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์ FC ก็ตามกันมาเยอะนะครับทักทายกันมาเยอะนะครับ84หลักหน่วยนะครับ84นะครับหลักหน่วยล่างนะครับอาจารย์เจี๊ยบศักดิ์นี่ เราก็ทำไปซ้ำไปซ้ำมานะครับให้ FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมได้ชมด้วยนะครับ นี่อาจารย์เจี๊ยบศักดิ์เนี่ย84หลักหน่วยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็หวยล็อกนะครับหวยล็อกชัยนางรองนะครับนี่กว่าจะได้มานะครับ FC ก็ทักทายกันมา64ก็มี64ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่89ที่ตรงกับอาจารย์ไหนเนาะ นี่นะครับ พี่ชุติการนะครับนี่69ของแม่น้ำรินนะครับตรงกันนะครับแม่น้ำรินนี่ชอบ69นะครับ นี่ ตรงกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็ พาแนวทางมาแจก FC กันนะครับวันนี้ นะครับ FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับร่วมพูดคุยกันนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องชัยนางรองเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีถ้าแนวทางเราเข้านะครับเราก็จะไปร่วมทำบุญกันนะครับกับผู้ยากไร้นะครับทางช่องเรานี่ก็มีคอนเซปต์ว่าแจกแนวทางนะครับแล้วก็ทำบุญนะครับแก่ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ป่วยติดเตียง คนยากไร้เด็ก ที่สติไม่ดีนะครับหรือว่าทุนการศึกษาเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนนะครับเราก็ จะร่วมทำบุญกันตลอดนะครับหลังจากเนี่ยหวยออกนะครับ เราก็ นะครับเราก็ ร่วมทำบุญกันนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ทักทายกันมานะครับ ถ้าว่า FC ท่านใดที่ได้โชคได้ลาภเนาะก็ ร่วมพูดคุยร่วมทักทายกันมาได้นะครับผม วันนี้สำหรับวันนี้นะครับนี่ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ ลองพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ FC ท่านใดที่ติดตามของอาจารย์ไหนนะครับอยู่นะครับวันนี้ก็ ร่วมพูดคุยกันมาได้นะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับ วันนี้ก็ขอให้ FC นะครับ โชคดีกันทุกคนรวยๆนะครับ หมดหนี้หมดสินนะครับ รวมทั้ง ผมด้วยนะครับ <laughs> วันนี้นะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนเรื่องการพนันเนาะ นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ วันนี้เราก็มาสรุปหวยแนวทางนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 16 มีนานะครับ FC ท่านใดที่ เพิ่งเข้ามารับชมก็ร่วมพูดคุยกันมาได้นะครับ ยังไงเราก็ร่วมพูดคุยกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะไปสนับสนุนในการพนันนะครับ ยังไงเราก็ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่เราก็มาสรุปนะครับ หรือ FC ท่านใดที่ อยากทักทายกันมานะครับ ก็ทักทายมาในช่อง Messenger ได้นะครับยังไงก็โปรดติดตามนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าเล่นจนเกินตัวนะครับ อย่าเล่นจนเกินตัวนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ <laughs> สิ่งแนวทางตัวเลขนี่ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะแต่ว่าเราก็สรรหานะครับตัวเลขที่จะเข้าบ่อยๆนะครับ เข้าบ่อยๆนะครับ เข้าบ่อยที่สุดนะครับ ของอาจารย์แต่ละสำนักนะครับ อาจารย์ไหนไม่เข้าเราก็ ไม่เอามานำเสนอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชัยนางรองพารวยนะครับ ขอบคุณครับผม